เครื่องเป็นสีแดง
นี่ intro ของกู
สีแดงตรงข้างล่างเป็นโมนาโก
และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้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 
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับคุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับและควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ กด
ไม้
ของการประเทศไทย
ชมนกชมไม้ ไม้แห่งประเทศไทย
นั่นเป้าบิน เนี่ยนักสมาคมซองบังไฟกูใส่ก่อนห้านี่แหละ บอกเลยรับรองเลยเลย หายไปได้วะ
<laughs> ส่องผิดด่านเนี่ย ไม่เห็นเหรอ
โอ้มันขี่แล้ว
เอียย้อนแสงไอ้สัส สมาคมชมนกชมไม้แห่งประเทศไทย นั่นไง เจอตัวใหญ่เลย
เฮ้ยมีคนหน้าหมาว่ะ
<laughs>
ไอเนี่ยลองเดิน มาทางนี้นี่มาทางนี้
ไหนครับ พวกครับทางนี้น่าจะมีเยอะแยะเลย <laughs> นกอ่ะ
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอกสร้างความ
เราไม่ใช่คนหื่น เราเป็นคนที่แตกตื่นเรื่องทางเพศ
พาไปหอประชุมหน่อยครับครูครับ เอาหอประชุมทำนี้แหม
เดี๋ยวกูต้องยางไปนำปะ เห็นดอก เมื่อปะเอ้ย
แล้วคุณจะเดินไปทำไมตรงนั้น
กลับห้องปะ กลับห้องปะ
บอกกลับบอกกลับไง
ไป
เออเออเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันจะตกไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูจะตก
ไม่มี
เสียงยุคไซโตมัน ไปดิ
เด็กน้อยถึงกับลีกับยิ้มเงียนุ่ย
ไอ้เหี้ย
กูไม่กูสองไม้สัตว์ แต่เขาจะคิดว่าเขาแต่เขาจะคิดว่ามึงต้องแล้ว
มึงส่องอะไรเขา
อาจจะมึงต้อง
เขามองมึงอยู่เหี้ย
มึงต้องเอามาคาดีแม่งต้องต้องมึงด่าเขาโว้
ไอ้เหี้ยชินไอ้เหี้ย มึงนี่
มาเสือตามเลยเมื่อกี้ตามเลยเมื่อกี้เร็ว
มึงนี่มองต่ำเลยนะยังไม่มองบนนะ มองล่างนะไอ้เหี้ย ดีแล้วยังมึงไม่ไปส่องใต้นั่นน่ะ มึงส่องใต้มึงจ่าย จ่ายแน่ สู้เขียนอยู่หลังเลยเหรอ ตอนนี้กูยังไม่เจอนกอะไรเลย กูเจอแต่นก นก นก
แล้วปาเป็นกอง
อ่ะมึงปรับเล่นได้เหรอ เนี่ย เอาพอแค่นี้เถอะ ความจำเต็มครับผมขอโทษที